มาแล้วค่ะ กับรถราคาพิเศษของเรานะคะ กับรุ่น Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport ที่เป็นรุ่นยอดนิยมและขายดีที่สุดนะคะสำหรับตัวแคปยกสูงนะคะ กับราคานะคะที่พิเศษพิเศษแล้วก็พิเศษกับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ แล้วก็ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็ยังมาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี นะคะ แล้วก็ยังให้ความปลอดภัยนะคะสำหรับการทำงานนะคะ การขับขี่ก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ให้กันมาแบบเบาๆนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า e-Pass นะคะ โดย เป็นเทคโนโลยีของ Ford นะคะ ที่ทำให้การขับขี่ของลูกค้านะคะ สะดวกสบายทุกเส้นทางเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบมาพบกันนะคะกับรถเจ้าคันนี้นะคะที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย เราได้ตกแต่งนะคะ ตามนี้เลยให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มาชมกันค่ะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเราทำในชุดของชุดกระจังด้านหน้าใหม่นะคะ ที่เป็นชุดของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ เราจะเปลี่ยนทั้งชุดกระจังหน้าใหม่เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มนะคะ ในส่วนของ ฟอนต์ตัวอักษรนะคะ แล้วก็โครงกระจังหน้านะคะ ที่เป็นผิวสัมผัสด้านตัวนี้นะคะ เราก็เพิ่มไฟ Daylight ให้เป็นขีดเต็มช่องแบบนี้เลยค่ะ ส่วนฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้สีไหนตัดกับสีไหนนะคะ คันนี้ก็จะเป็นดำตัดแดงค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟนะคะ ที่เป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยัง พิเศษด้วยการเพิ่มนะคะ ชุดไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ เรายังไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาเดิมมาจากโรงงานนะคะ เรามีการเพิ่มเติมให้เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งาน เพิ่มความ ปลอดภัยในการขับขี่ด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษสำคัญเลยนะคะ กับชุด โคมไฟหน้าชุดใหม่ที่อัปเกรดนะคะ เป็นระบบที่ไฟมัสแตงนะคะ แบบเต็มระบบให้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของขีดสามขีดนะคะ แล้วก็เป็น slide bar นะคะ แสงสีส้มแบบนี้นะคะ จะติดเป็นสไลด์สัญลักษณ์แบบนี้ขณะเปิดไฟเลี้ยวและไฟฉุกเฉินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมาเพิ่มด้วยนะคะ ส่วนของ ดวงลูกแก้วนะคะ ก็จะเป็นแบบ Red Devil Eye นะคะ แล้วก็ Daylight รอบดวงตานะคะ แบบเต็มแม็กเลย ซึ่ง เจ้าชุดนี้นะคะ มันก็จะให้ความสว่างเพิ่มมากขึ้นจากชุดเดิมด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านบนค่ะ ตรงนี้เราเพิ่มเติมนะคะ เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ทรงรูปม้ามัสแตงเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของมัสแตงของเรานะคะ ก็จะเป็นม้าตัวสีแดงนะคะ ส่วนของการทำสีในส่วนของสกู๊ปนะคะ เราทำเป็น two-tone นะคะดำเงาตัดกับดำด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ ด้านข้างค่ะ เรามาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ หก นิ้วเลยนะคะ เป็นงานแบบเรียบนะคะ แล้วก็เป็นการติดตั้งแบบแนบสนิทเข้าตัวถังรถนะคะ โดยไม่มีการเจาะทำลายตัวถังด้วยค่ะ แล้วก็ยังพิเศษด้วยนะคะ แม็กยางออฟโรดนะคะ มาพร้อมกับ แม็กนะคะยายาชินะคะที่มากับยางมอนสเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง เอ ที นะคะ เป็น เอ ที สาม นะคะ ให้มาในคุณ มาในคุณสมบัติซีรีส์ยางที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก กันเลยค่ะ ยางตัวนี้นะคะยังวิ่งได้ดีทั้งถนนแบบ all road แล้วก็ออฟโรดด้วยค่ะ ด้านข้างแก้มนะคะ รุ่นนี้เราทำเป็นสีดำมากระจกมองข้างเป็นสีดำให้นะคะ แล้วก็มาเพิ่มตรงเบ้ารองนะคะ เป็นเบ้ารองมือจับ เพื่อป้องกันรอยเล็บรอยนิ้วมือขูดขีดตัวถังรถนะคะ ด้านบนติดราวหลังคาทรงสปอร์ต แบบ Wildtrak ให้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะคะ แล้วก็ติดชิ้นงานคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้ก็ติดให้ทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ โดยโดยช่องแคปเราก็ติดให้ด้วยนะคะ เพื่อให้งานออกมารับแล้วก็คงความสปอร์ตนะคะ ลายกราฟิกสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายยอดนิยมนะคะ เป็นลายสายฟ้า แต่ถ้าลูกค้าต้องการลายอื่นนะคะ เราจะมีแบบมีลายให้เลือกสรรนะคะ เกือบร้อยลายกันเลยทีเดียว หรือยังไม่พอค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งนะคะ ความต้องการในส่วนของลวดลายด้านข้างเนี่ย เป็นในแบบของลูกค้าเองก็ได้ด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็ด้านท้ายตัวรถเริ่มจากนี้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับ roll bar นะคะ ที่เป็น roll bar เหล็กนะคะ ขายาวหกขาของ Outlander ค่ะ เป็นเหล็กแบบแข็งแรงนะคะ งานคุณภาพเลยค่ะ แล้วก็ยังครอบด้วยชุดไฟท้ายนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ แล้วก็มีเบ้ารองมือจับแบบปลายดาบให้ด้วยนะคะ เอาไว้เป็นแบบเบ้ารองมือนะคะ ในส่วนเปิดปิดฝาท้ายด้วยค่ะ แล้วก็ยังมานะคะ พร้อมกับกันชนท้ายเหล็กนะคะ เข้าเซตกับ roll bar ของ Outlander เช่นกันค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นทรงโอบอุ้มนะคะ ส่วนท้ายนะคะ ป้องกันในเรื่องของการ เกิดอุบัติเหตุแล้วมีการกระแทกตัวหลังตัวนี้ก็จะ protect ได้ดีเลยค่ะ อ่า ลองดูรอบคันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะรอบคันกับ ราคาพิเศษนี้นะคะ ที่เราจัดสรรให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาในเพจของ Ford Pro แรงแซงทุกข้อเสนอนะคะ ลูกค้าจะได้รับรถแบบนี้ในราคาที่แสนพิเศษ ห้าแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กันเลยทีเดียวกับการตกแต่งมีลูกค้าหลายท่านนะคะ ทักเข้ามาค่ะ ห้าเก้าเก้า แต่งแบบนี้จริงเหรอ ใช่ค่ะ เราแต่งให้จริงๆค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ สอบถามนะคะในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะคะ กับเรรินได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ทิ้งไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ ก็ยังไงลูกค้าสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เจ้าโควิดรุนแรงมากขึ้น มีผู้คนล้มตายกันแบบใบไม้ร่วงเลยนะคะ ฝากดูแลสุขภาพด้วยการ์ดอย่าตกนะคะ หน้ากากอนามัย เจลล้างมือเว้นระยะห่างแล้วก็ร่วมกันไปฉีดวัคซีนนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับ ส่วนนี้นะคะ ก็เรรินขอฝากคลิปนี้นะคะ ถูกใจท่านใดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของคลิปการรีวิวรถดีๆ โปรโมชั่นดีๆ หล่อๆ เท่ๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันถึงบ้านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย